กลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่สองค่ะ ช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับซานตาคลอสกันบ้างค่ะ ใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสอย่างนี้ค่ะ คนที่รัสเซียเขาแห่กันไปสมัครเรียนเลย ที่โรงเรียนสอนซานตาคลอสมืออาชีพ ที่นั่นเขาทำกันเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ ไม่ใช่ว่าใครจะมาแต่งตัวเป็นซานตาคลอสก็ได้ ต้องมีการเรียนแบบจริงจังกันเลย ซึ่งตอนนี้ค่ะช่วง สองถึงสาม เดือนก่อนที่จะถึงปลายปีแบบนี้ คอร์สทุกคอร์สเขาบอกว่าเต็มหมดเลย แต่ว่าที่นู่นเขาจะเรียนอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ที่โรงเรียน Father Frost ในประเทศรัสเซีย ช่วงนี้คลาสสอนซานตาคลอสและผู้ช่วยซานตาคลอสทั้งหลาย มีคนแห่มาสมัครเรียนเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นค่ะก็คือรัสแซนพุชคิน คุณครูโรงเรียนอนุบาลวัย ห้าสิบเก้า ปี ตอนนี้กำลังเรียนวิธีการแต่งหน้าให้เหมือนกับซานตาคลอสมากที่สุด รวมถึงเรียนการแสดงต่างๆ เพื่อที่จะเข้าถึงบทบาทซานตาคลอสให้สมจริง การเป็นซานตาคลอสที่ดีค่ะ คือจะต้องทำให้เด็กๆเชื่อว่าคนคนนั้นคือซานตาคลอสจริงๆ พุชคินเขาก็เป็นซานตาคลอสประจำโรงเรียนมาแล้ว แปด ปี เนื่องจากว่าเจ้าตัวบอกว่าเป็นคุณครูผู้ชายคนเดียวของโรงเรียน แต่ว่าเขาก็ยังมาที่นี่ค่ะ เพื่อที่จะได้ปฏิบัติหน้าที่ให้ดียิ่งขึ้น โดยเขาเชื่อว่าเมื่อเรียนจบแล้ว คราวนี้ทุกคนจะต้องเชื่อว่าเขาเป็นซานตาคลอสตัวจริง ไม่ใช่แค่พุชคินที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นักเรียนส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นครูโรงเรียนอนุบาลทั้งนั้นค่ะ และพวกเขาต่างเชื่อในความมหัศจรรย์ของวันคริสต์มาส จึงอยากถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับเวทมนต์และเทพนิยาย ให้เด็กๆมีความเชื่อเหมือนกัน
Идея вернуть сказку, вспомнить, что самое ожидаемое
อเล็กซานเดอร์ โฟรโลฟ ครูใหญ่ของโรงเรียน
праздник,
Father Frost แห่งนี้ เขาบอกว่าจุดประสงค์ในการก่อตั้งโรงเรียน ก็เพื่อที่จะสอนให้ซานตาคลอสมือสมัครเล่นทุกคนเข้าถึงบทบาท โดยใครจะสมัครเรียนก็ได้ ขอแค่มีความต้องการที่จะทำอาชีพนี้ และกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ค่ะ โฟรลอฟนะคะบอกว่าเด็กๆในรัสเซียอีกจำนวนมากยังไม่รู้จักซานตาคลอส หรือว่าตัวละครในเทพนิยายทั้งหลาย เขาเลยต้องการที่จะเผยแพร่เรื่องราวเหล่านี้ให้ได้มากที่สุด ซึ่งช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ถือเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข และเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดที่จะถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้แก่เด็กๆค่ะ ที่ผ่านมาค่ะนักเรียนจากที่นี่สามารถพัฒนาความสามารถของตัวเองได้น่าพอใจ บางคนเปลี่ยนบุคลิกของตัวเองได้มาก และเป็นซานตาคลอสสมจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตา รวมถึงการแสดงและการวางตัว โดยคอร์สเรียนที่นี่ค่ะจะเน้นการปฏิบัติทั้งการร้องเพลง เต้นรำ และการแสดงต่างๆ ซึ่งนักเรียนหลายคนก็ทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ แต่ก็ยังมีอีกจำนวนมากที่ต้องอาศัยประสบการณ์ อย่างเช่น นักเรียนอายุ
Сложнее всего это
ยี่สิบห้า ปีคนหนึ่ง เขาบอกว่า
перенастроиться,
จะทำตัวให้เหมือนซานตาคลอสหรือว่าเป็นคนแก่ใจดี
представить себя в виде мудрого старца, наверное, такого, потому что
มันตรงข้ามกับตัวเขาอย่างสิ้น
а, ребенок,
เชิงค่ะ
есть определенное представление, Деда Мороз — это большая борода, то есть определенный возраст, определенный статус, определенное положение, ты должен этому соответствовать.
แต่เมื่อได้เรียนที่ นี่ การแสดงการ วางตัวของเขา ทุกอย่างก็เริ่มเป็น ธรรมชาติ มากขึ้น และเนื่องจากว่าที่นี่เป็นโรงเรียนสำหรับมืออาชีพ ดังนั้นนักเรียนจะต้องสอบวัดผล ถ้าไม่ผ่านก็จะต้องลงเรียนซ้ำใหม่ ไม่แตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปค่ะ ส่วนใครที่สอบผ่านก็จะได้ประกาศนียบัตรยืนยันจากทางโรงเรียน และสามารถเริ่มประกอบอาชีพซานตาคลอสแบบมืออาชีพได้ทันทีค่ะ ที่นู่นนะคะเขาก็สอนกันจริงจังเลย ไม่ใช่แค่เรื่องของการแต่งหน้าแต่งตัว ยังพูดถึงเรื่องของการวางตัวแล้วก็การแสดงอีก บ้านเรานะคะก็มีโรงเรียนสอนการแสดงแบบนี้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีโรงเรียนสอนซานตาคลอสแบบนี้หรือเปล่าค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้ามาพบกันในช่วงสีสันค่ะ